เคยเจอไหม ลูกค้าบอกยังไม่พร้อม หรือขอคิดดูก่อน เซ็งเลยใช่ไหมครับ ผมเองก็เคยเป็น แต่เดี๋ยวก่อน ผมมีเคล็ดลับ ขายประกันไม่ให้เสียหลักมาฝาก ฉาก ผมนั่งคุยกับลูกค้า ผม คุณสมชายครับ ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุพรุ่งนี้ สิ่งที่กังวลที่สุดคืออะไรครับ ก็ค่ารักษาพยาบาลสิครับ แล้วไหนจะรายได้ที่หายไปอีก นั่นแหละครับ ประกันสุขภาพช่วยดูแลตรงนั้นได้เลย ไม่ต้องควักเงินเก็บ แถมยังช่วยให้คุณสมชาย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ โฟกัสกับรักษาตัวให้หายดีได้เต็มที่ อืม ก็น่าสนใจนะ ผมเข้าใจว่าคุณสมชายอาจจะยังไม่แน่ใจ ลองคิดดูว่าถ้ามีคนมาช่วยดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆ ในวันที่เราลำบาก มันจะดีกว่าไหมครับ เคล็ดลับคือ ถามคำถามที่ทำให้ลูกค้าเห็นภาพความเสี่ยง และเน้นย้ำความคุ้มค่าที่เขาจะได้รับ มากกว่าแค่บอกว่าประกันมันดียังไง ที่สำคัญคือ รับฟังและเข้าใจความกังวลของลูกค้าด้วยนะครับ สุดท้ายนี้จำไว้ว่าการขายประกันที่ดีไม่ใช่การขายกรมธรรม์แต่เป็นการมอบความอุ่นใจให้กับลูกค้าครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองว่ายอดขายพุ่งแน่นอน